กูอยากรู้ หลบทำเหี้ยอะไรต้องมาชี้แจงดิผู้ปกครองอะ แล้วนี่มึงปิดประตูล็อกหนีหมดเลยอะแล้วกูเป็นลูกของกูลองเป็นลูกมันมั่งดิจะทำยังไงกัน ฝั่งสันดานของผอ.เหรอเป็นผู้นำโรงเรียนได้ยังไงอะ ทำอย่างนี้ได้ยังไง
คือ
หัวอกคนเป็นแม่อะคิดกันมั่งดิ
หรือว่าอย่าง
แจ้งความ
ก็คือมาแจ้งความ
ใช่
ส่วนก่อนหน้านี้คือมีการ
ลงบันทึกไว้เมื่อวาน
แต่วันนี้จะมา
แจ้ง
แจ้งข้อหา
ค่ะ ค่ะ พยายามฆ่า
มาแจ้งความครับ
ในข้อหา
ข้อหาที่ผอ.กระทำกับลูกของผมครับ
อะไรล่ะ
ข้อหาเอาปืนจี้หัว
แต่ผอโรงเรียนน่ะก็ไม่อยู่ในเขตตรงนั้นใช่ไหม ใช่ไหม ท่านก็คิดว่า
แล้วมึงหลบทำไมกูอยากรู้ หลบทำเหี้ยอะไรต้องมาชี้แจงดิผู้ปกครองอะ แล้วนี่มึงปิดประตูล็อกหนีหมดเลยอะแล้วกูเป็นลูกของกูลองเป็นลูกมันมั่งดิจะทำยังไงกัน ฝั่งสันดานของผอ.เหรอเป็นผู้นำโรงเรียนได้ยังไงอะ ทำอย่างนี้ได้ยังไง
คือ
หัวอกคนเป็นแม่อะคิดกันมั่งดิ
ตำรวจเขาบอกว่าไงพี่
ให้เรื่องให้ถึงศาลถึงศาลหนูก็ยอม
อืม
แล้วไม่กลัวหนูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นให้มึงข้อซีอะไรกูก็ไม่กลัว กูต้องเอากูเอาให้ถึงที่สุดกูไม่กลัวแล้วซีอะไรอ่ะ
เขาอ้างซีเลยเหรอคะ
เขามันโพสซีมา ในข่าวเขาดูดิออกไปกี่ช่องแล้วอ่ะมึงกูซีอะไรกูซีอะไร
อืม อืม
มึงจะเอากูเข้าคุกได้ยังไง
อืม
กูก็ไม่ไหวแล้ว
เรามีความกังวลใจไหมว่าเนี่ยเขาจะโดนอืม
หนูกังวล ถามว่ากังวลไหมหนูไม่กังวลแล้วนะตอนเนี้ยหนูไม่กังวลอะไรเลยหนูไม่กลัวอะไรเลยด้วยหนูบอกเอามาเลยแล้วเวลานั้นกูถามแล้วทำไมมึงถึงไม่ออกมาคุยกับกู
อืม
กูขอแค่นี้แค่มึงออกมาคุยกับกูอ่ะ
อืม
มึงทำไมทำไม่ได้แต่มึงให้สัมภาษณ์นักข่าวได้
อืม
ทำไมอ่ะมึงทำไมแล้วกูเป็นไรกูเป็นแม่ของคนที่มึงทำด้วยกูถูกกระทำไม่ใช่มึงถูกกระทำ
อืม เราอยากให้เขารับผิดชอบในเรื่องนี้ยังไงบ้างพี่
หนูให้มันรับผิดชอบหนู500,000 ถ้าจะให้หนูยกโทษให้ยกไม่แจ้งความหนูขอ500,000 หนูบอกว่าได้ตรงนี้เลย500,000ถ้าไม่ได้500,000อย่ามาคุยกับหนู
อืม อืม อืม
ไปถึงศาลหนูก็จะพูดอย่างนี้
สภาพจิตใจน้องตอนนี้เป็นไงบ้างยังกลัวอยู่ไหมครับ
ถามไหมเขาก็กลัว
อืม
ถามว่าอยากมาโรงเรียนไหมแม่บังคับให้มา
ครับ
เขาว่าไม่อยากมาหรอกแต่แม่บังคับเพราะมันช่วงเวลา
อืม อืม
ช่วงสอบแล้วช่วงเนี้ย
อืม
เราก็ต้องบังคับให้ลูกมา ถึงเราจะไม่ได้ทำงาน แต่เราก็มาเฝ้าเอา3 วันแล้วที่เฝ้าลูก ตั้งแต่มีข่าวขึ้นมานี่เฝ้าลูกตลอดเลยไม่ได้ไปทำงานเลย
อืม ครับ อืม
ถามว่าอยากได้เงินไหมเราอยากได้ทุกอย่างแหละเงินน่ะ เราต้องเลี้ยงครอบครัว
อืม
ไหนจะแม่ไหนจะยายไหนจะลูกอีก3 คนไหนจะหลานอีก
ครับ อืม
แล้วตอนนี้ขาดรายได้ไป3 วันน่ะ จะเอาเงินที่ไหนกินที่ไหนใช้อ่ะ
อืม
อืม
ต้องคิดด้วยค่าน้ำค่าไฟเราก็ต้องจ่าย
เรามีความเห็นยังไงบ้างกันเขาบอกจะฟ้องเราจะคนละ50,000 50,000
ไม่กลัวหนูไม่กลัว50,000กูก็ยอมจ่าย
อืม
เดี๋ยวไม่จ่ายเดี๋ยวกูแวะขนให้เลย
อืม อืม
บอกได้เลยเดี๋ยวกูแวะขนให้ กูไม่กลัวอยู่แล้ว คนอย่างอีเพนนี่ไม่เคยกลัว
อืม
โมโหแล้ว คนอย่างเงี้ยไม่เอา
อืม
อย่าให้กูเจอที่ไหนกูก็เล่นเหมือนกัน
ไอ้ที่ไป3 วัน
ก็ได้ ให้เราไปคุยกับเขาก็ได้ให้เขาชี้แจงให้เราฟังบ้างว่าทำไมถึงทำกับลูกเราแบบนี้
อืม
นี่เขาไม่ชี้แจงอะไรให้เลย ให้นายอำเภอเขาไปคุยกับนายอำเภอ
อืม ล็อกเทอมหนี
ให้นายอำเภอฝากมาขอโทษเรา
อืม
แล้วทำไมถึงไม่มาขอโทษเราเองทำไมต้องไปนายอำเภอ
แสดงว่าที่ผ่านมาแต่เกิดเรื่องมาไม่เคยได้ยินคำขอโทษเลย
ไม่เคย ไม่มีคำขอโทษเลย
เอาแล้วไอ้ปืนที่ว่า
บอกว่าปืนแก๊ปเพราะปืนแก๊ปอะวันนั้นอะมันเป็นวันเด็กเขามาแจกวันเด็ก แล้วเขามาขายในสหกรณ์ด้ามละ5 บาท
อืม
ลูกชายยังเคยซื้อมาเล่นเลยที่บ้านใช่ค่ะ
อืม
อืม
แล้วเอาออกมาโชว์ที่ปืนแก๊ปมันยิงอย่างนี้ยิงอย่างนี้ พูดแล้วมันว่ะจริงๆมันอ้างไม่ขึ้นหรอกพี่จะปืนปลอมหรือปืนจริงอะมึงไม่สมควรเอา
มันอ้างขึ้นไหมครับว่าเอามายิงนกเนี่ย